สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ 36 ชลบุรี ที่นี่เรียนออนไลน์ผมชื่อนายปิยเดชทิพยรักษ์แผนกตัดผมชายครับ การจับด้ามมีดโกนนะครับเรากางด้ามมีดโกนออกมา ทำให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ3นิ้วอยู่ข้างบนนิ้วก้อยวางไว้ตรงหูด้ามมีดโกน นิ้วโป้งเราจะประคองตรงฐานนะครับ เริ่มจาก ขอบผม เราโกนเข้าหาเขา ค่อยๆไปครับ วางให้นอนที่สุด นอนกับผิวหนังเขานะครับ ลากลงมา ส่วนจรแล้วแต่ลูกค้านะครับว่าเขาจะเอาสั้นเอายาว ตามขอบผมของลูกค้านะครับโดยเข้าไปแค่นิดเดียวเราจะไม่กินเข้าไปในตอผมเยอะ เราก็วางนอน วางด้ามมีดโกนนอนลงมา ส่วนด้านหลัง เราก็จะต่อ จากช่วงที่เรากันไว้เมื่อกี้นะครับ เราวางตรงๆได้เลยข้างหลัง ลากลงมา ลากลงมาลากลงมาลากลงมาส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเขามีลายผมเยอะเราก็ทำการ โกนให้เขาเลยนะครับ มันจะเป็นแบบพวกขนคอขนอะไรนิดเดียว ส่วนข้างนี้นะครับมันจะยากหน่อยเราต้อง ทำท่าแบบนี้ ก็คือวาง ด้ามมีดโกน ย้อนเข้าหาตัวของเราเองนะครับเราจะใช้ปลายมีดโกน สะกิด ต่อผม ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการใช้ด้ามมีดโกนทำลงท่านี้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า บางจุดคือด้ามมีดโกนเราเข้าไม่ถึงถ้าเราไปฝืนปุ๊บมันจะเกิดการบาดลูกค้าได้ ส่วนตรงนี้ เราก็ ใช้ปลายมุมนี้นะครับค่อยๆทำโค้ง เหนือหูของลูกค้านะครับ พอเรามาจบถึงตรงนี้แล้วปุ๊บเราก็จะเหลือพื้นที่ทำตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะหัน ด้ามมีดโกนเข้าลูกค้านะครับ เราก็วางนอนเหมือนเดิมเข้าถึงตีนผมของลูกค้าแล้วก็ทำขอบไล่ลงมา พอมาถึงตีนหูเราก็ วางนอน อย่างนี้นะครับส่วนตรงนี้ เมื่อกี้เราทำต่อไปถึงตรงนี้แล้วเราก็ใช้ด้ามมีดโกนเหมือนเดิมวาง แนบศีรษะลูกค้านะครับทำการเข้าไปนิดเดียวพอทำเป็นรูปทรงของจร สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ